อันนี้เป็นเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กนะ มี เอ็ม พี สาม มีลำโพงในตัว ปิดเปิดลำโพงในตัวมีลำโพงนอก มี line out เป็น ที ดี เอ เจ็ดสองเก้าสามนะ จะทำไปให้วัดใช้นะ ใช้ง่ายๆ มีไมค์หนึ่งไมค์สอง volume bass treble แล้วก็ใส่การ์ด
วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนกห
อันนี้ใหม่ ทดสอบ test โอ้ test test one two อันนี้ จะเปิดลำโพงตัวนี้ ทดสอบ เช็ค test one two one two
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่มีไป ตัณหาหน่วงหนัก ห่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปไม่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สลิงคารจงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน